เฮามาฮอดไสล่ะฮึไอ้ลุย
กลางภูล่ะนี่ มึงเคยได้ยินบ่กุดโป่งนั่น
ไสอยู่ไสเดี๋ยวนี้
นั่นฟากป่าไปนั่น
ห้วยนี่ไหลลงหนองเป้าบ้านเฮาตัว พูนไปจดกันอยู่ดอนซาดพุ่น
โอ้มันไหลไปแต่พี่ติ
เออ นี่ล่ะต้นน้ำมันน่ะ หม่องสิงสาราสัตว์ลงมาหากินนั่น
โอ้แถวนี้บ่แล้วเป็นเย็นๆเนาะ
แต่มื้อนี้ไปบ่ทันได้ดอกหาหม่องอยู่หม่องเซาซะก่อนใกล้สิค่ำล่ะเฮ็ดห่างบ่ทันแน่นอนเตรียมหาไม้หาไหลหาฟืนมาได้หลายเด้อไปเบิดกลางคืนบ่ได้เด้
เอาซั่นบ่ ตะเว็นคือยังอยู่สูงอยู่ซั่น บ่แม่นสี่โมงแลงหนึ่งบ่
ห่วยอยู่เทิงภูมันบ่คือบ้านเฮาเด้แต่เว้นค่ำลงมาหาโมงแลงนี่เริ่มมืดแล้วเด้อยู่บ้านเฮายังบ่ทันนึ่งข้าวอยู่
จักแหล้ว ถ้าได้เก่าข่อยก็มาฮอดแต่ตีนภูเนาะ
แม่น
หาเก็บเห็ดเก็บผักเก็บหน่อไม้แล้วก็เมือแหม ป๊าดเป็นมื้อพู้นตั่วนี่ ซั่วสิขึ้นมาฮอด
เออ
ข้อยก็หาแต่เคยมานี่ล่ะ
นั่นแล้วสุจะแลน้ำกูบาดนี่เป็นไดตาดดินโป่งนี่หัวก็ได้เครื่องทางนะแต่ว่ารอบนี้ขึ้นมาฮอดนี่ก็พอละผ่านไปคือสูนี่กูพาขึ้นไปฮอดผาแดงยังบ่ได้ดอกคันบ่ชำนาญทางอีหลีน่ะมื้อนี้พักอยู่ตาดดินโป่งนี่ล่ะ
เอา เอาแต่ไหนก็เอา ข่อยสิไปหาไม้ไผ่มาเฮ็ดบั้งข้าวหลามนึ่งข้าวก่อนซั่น
ข้าวสารเอามาหลายจะบ่ลุย
ก็พอได้กินอยู่ คันสิอยู่จักสองสามมื้อนั่น
ไม้ไผ่อยู่ทางใดล่ะไอ้ลุย
จั่งว่า เดี๋ยวกูแนมหาก่อน
นั่นๆย่างไปอีกจักหน่อยก็สิมีก่อไผ่ป่าอยู่นั่นเลาะน้ำนั่นแหม
โอ้ ไปนี่บ่ เอาจักสองลำก็น่าสิพอดอกเนาะ ไป เป่าเฮา
เออขอเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าจะฟ้าวพากันย่างเข้าไปเลิกกว่านี้หลายเด้อ
เอา มันเป็นหยังล่ะพ่อใหญ่
เออสูเสื้อกูนี่นะติ่งคิงหน่อยเดียวหลงเลยเด้ป่าเด้เนี่ยมันบ่แม่นบ้านเฮาเด้
ห่วยแม่นบ่
ข่อยบ่พามันไปไกลดอก หัวก็เคยขึ้นมาได้สามเทื่อนี่ล่ะ
นั่นล่ะบอกไว้ซะก่อน
ไป เป่า ตัดไม้ไผ่เฮา
ทางใดล่ะอ้าย
พุ่นพุ่นทางพุ่น หม่องพ่อใหญ่ฮีโน่บอกพุ่นห่วย กอไผ่ป่าอยู่ไสน้
เลาซี้มาทางพี้เดะล่ะบ่เห็นบ่
อย่างเข้าไปอีกจักหน่อยบ่หึ
โอ้ยป่าคือรกคักแท้
อื้ออื้อโอ้ย น้ำไหวก็ได้เนาะ
เอ้อโอ้ยน้อดึงเฮ็ดหยังง่าไม้หั่น
ห่วย เป็นหยังโดนี่
มันดีดตาข้อยพี้นะ
มึงก็เบิ่งแหน่แหม มันก็รกเนาะ
เฮ้ยคันเว้าหั่น
ห่วย ฮอยอิหยังวะนี่ คือฮอยตีนคนแท้
เอ้าก็ตีนคนเนาะ
ตีนคนอิหยังมันคือสิน้อยแท้ซั่นเปา
เอากระตีนเล็กน้อยหั่นเด้
แน่ว่าไปอีกแล้วมึงก็ได้ตีนเด็กน้อยอีหยังคือสิมีข้างเดียวบาดนี่
เว้ยเกือบมันขาดข้างนึงก็เป็นห้อยตีนข้างนึงก็เป็นห้อยเกือบเบิ่งดีๆแม่บ่เชื่อข่อยเพิ่นสิเหยียบน้ำเด้หั่นเนาะ <laughs>
นั่นเด้ก่อไผ่ป่าบักเป๋า
ไสล่ะอ้าย
เอาแม่คันมึงเห็นเอา
อยู่ไสวะเจ้าคือสิตาดีแท้เดี๋ยวนี้
เว้ยก่อไผ่ก่อบักไงนึงบ่จำเป็นต้องตาดีบ่ดีดอก
โอ้พุ่นบ่โอ้ยก็แนวป่าหกคักเนาะเห็นแต่ยอดวะนี่แหม
ก่อห้าวอีหยังนี่เอามนเข้าไปนี่ละ
ออกหน้าทะแม่เจ้า
เฮ้ยคือหกแถวะ อู้ยุ่งกับพ่อยุ่ง
เฮ้อโอ้
อ้าวไปหยังอีก
โยนความหัวมาตายบ่น้ำมัน
ห่วยคนสมบอยู่ทางหลังนี่
สัวคัก
นี่ละเอาลำทางนอกนี่ละมันจังบ่ได้หมุนเข้าไปเลิก โอ้ยขออนุญาตบาดคำขอไม้ไผ่จักลำในเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกหลานเจ้าไปหนึ่งเขาสันดอกสาธุ นำแม่เป๋าเพิ่นให้ล่ะ เอออุ้ยน้ำคือไหลเดี๋ยววะ อู้ยุ่งกับพ่อยุ่ง เฝ้าตัดเฝ้าตัดไว้ไว้เนี่ย
ยืนทาซื่อๆก็ให้ยุงกัดเจ้าของได้บ่เดี๋ยวนี้
โอ้กะกูไพ่ขวางอยู่เนาะ
ข้าสันเจ้ามาตัดมาข้อยสิไปพายทาดอกสัน ได้หกบังล่ะพ่อไปนี่
พ่อละหนึ่งเขาซื้อๆดอก
โอ้ยปะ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 ยุ่งยุ่งยุ่ง
ปากกามาทำแม่กูย่างก่อนได้นี่
ห่วยทางใดไอ้ลุย
นี่เด้อยู่ใกล้ๆเฮานี่
ไปล้างหน้าล้างตาอาบน้ำปะโอ้ยคือคันเหรอวะ
ตามมาตามมา
โอ้ยคือใสคักแท้
ตักน้ำไปน้ำรถละมันจังบ่ได้ย่างเที่ยวหลายเทื่อ
อาบน้ำจักบาทก่อนโอ้ยเย็นสุดยอดเลยว่ะ
อ้าเอ้ยมีแห้งได้บาดนี่ใสดีเว้ย
ต้นห้วยน้องเป้าวะที่นี่
เออนี่แล้วไหลลงไปบ้านเฮาก็ได้
สมพ่อน้ำมันบ่เบิดจักเทื่อละแม่เนาะ ไหลจากจากอยู่ โอ้อีปูก็มีตัวนี้ไอ้ลุย
ใช่ล่ะ
นี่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 ไต่ง่วงง่วงอยู่นี่พุ่นน่ะสี่ห้าตัวพุ่นหกตัวเจ็ดตัวพุ่นอีปูหินอีปูหินไอ้ลุยนี่ตัวตัวใหญ่
หนึ่งสองอู้หลายตัวอยู่ตัวนี้
ๆแม่น
เสร็จบักลุย
เป็นยังไง
เออเออเออนี่มือกูหามึงเอ้ย
นี่เอามาใส่ยามน้ำข่อยนี่
เออบักนึงแล่นเขาหินตัวบักไงนึงวะ
อยู่นี่คือกัน
เป็นไดมึงบาดนี่นี่กูได้บ่ ห่วยข้าวเดี๋ยวนึงคือคำไว้แต่ว่าเป่า
แม่นความพ่อใหญ่ฮีโน่แล้วว่าเนาะ
เดมาเดมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ได้จักตัวมึงเป่า
ข้อยได้ห้าตัวอ้าย
เอาพอละปะ สัวสิเฮ็ดหยังแล้วเฮาย้านมันมืดแหม
เดี๋ยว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 อีกจักตัวก่อนตัวนี้ตัวใหญ่ดิ
เอาสั่นกูย่างก่อนเด้อย่านพ่อใหญ่ฮีโน่ท่า
เออเดี๋ยวจับปูไปเติมกันอีกจักข้าวกัน โอ้หลายคักว่ะ เออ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  ปากกามใหญ่มันหนีบมือเออเออ
โอ้คือดังไฟกองไงเถอะวะ คนไปไสละบาดนี่ เอานอนอยู่พี่บ่ พ่อใหญ่ฮีโน่พ่อใหญ่ฮีโน่ ข่อยได้มาและได้บังคลามหนึ่งเขานั่น ห่วยรับเสยตัวนี้ พ่อใหญ่ฮีโน่
อืม ยังไงเนี่ย
คือสิเมื่อยแห้งเนาะนอนซะสั่น เดี๋ยวบังคลามสุกข่อยสิปลุกเจ้าดอก
ไอ้ลุยเจ้าทายดูว่าข่อยได้มาอีกจักโต
บ่เกินสองตัวมึงหั่น
ว้ายเข้าใจผิดละครับ เป็นสิบ
โอ้มามามาเอามากูสิจ้ามนี่
สุดฝีมือเลยเด้อพี่ หยอดปลาแดกจักหน่อยให้มันกรอบๆเหลืองๆหอมๆแหม พ่อใหญ่ฮีโน่แล้วนอนหลับติ
เออเราเมื่อยล่ะให้เรานอนซะ มึงเอาไม้ไผ่ไปเฮ็ดบั้งข้าวหลามไป ข้าวสารอยู่ในหั่นเด้ออยู่ในถุงนั่น
ถุงใด
โอ้อยู่ถุงไผ่ขาวๆนั่นแหม มีแต่ข้าวตัวอยู่ในหั่น เฮ็ดซอยกันคนละอย่างมันค่ำแล้วนี่
โอเคไอ้เดี๋ยวข่อยจัดการเอง
พ่อใหญ่ฮีโน่จักหน่อยเจ้าก็สิตื่นขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นหอมหวนและก็กลิ่นที่อบอวล
มื้อสิเมื่อเฮามางมอีกเนาะไอ้ลุยเอาไปป่นอยู่บ้านหวา
เอาไม้ซ้อนนี่ก็ได้ตัว ตามอีปูซื่อๆอื้ออู้คือแข็งเถอะวะ อื้ออื้อเคลียร์ไฟออกจักหน่อยในเป่าเพราะว่ามันก่อไงโพดแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียวออกอยู่ไอ้ มาอยู่เทิงภูแล้วเงียบดีเว้ย ได้ยินเสียงน้ำไหลได้ยินเสียงลมแต่ว่าบรรยากาศมันเป็นอึมครึมจักหน่อยเนาะลูกพี่
มันก็บ่คืออยู่ทางใต้แล้วเป็นจั่งใดไผบอกมึงหนีบมือกู บ่ต้องดิ้นเดี๋ยวหอม
อย่าลืมหยอดปลาแดกนำแหน่เด้ออ้ายนัวขนาดเดะ อยู่บ้านหันป่นกับผักไผ่นั่นเข้ากันคัก
ป๊าดสีเหลืองอุ้ยทุยเว้ย <laughs>
คักเนาะอ้าย
เดี๋ยวเอาปลาแดกยอด หอมบันหยังล่ะจักหน่อยนี่ หากินยากเด้ อยู่บ้านเฮาบ่ได้กินเด้อคันบ่แม่นอยู่เทิงภู
หลายคักเนาะอยู่นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆแหม
อืม
มีหยังอ้าย
ลมคือมาแฮงแต่เป่าโอ้ขึ้นมาสูงๆเลยเสียงเป็นตาย้านเนาะลมแหม
ธรรมดาล่ะอยู่เทิงภูก็เย็นดีได้ล่ะ
อ่าโอ้ยหอมแท้วะจักหน่อยบั้งข้าวหลามก็สุกแล้วล่ะคันมันไหม้ทั้งนอกจักหน่อยนั่นแม่นละ
กำลังกำลังอ้าย
อือบาดที่เซาก็เซาซื่อๆเนาะลมแหม
บ่คืออยู่ข้างใต้บ้านเฮาเนาะ คันมันแห้งๆจั่งซี้นั่นฝนตก ปลุกพ่อใหญ่ฮีโน่แม่
พ่อใหญ่ฮีโน่พ่อใหญ่ฮีโน่
อืม อ่าอ่า
ลุกๆกินข้าวคือนอนดีแท้ดูนี่ปานอยู่บ้านเจ้าของอรวดเว้ย
มืดแล้วตัวนี้ลุย
ห่วยซาแต่เก่าคำมาแล้วมือรถเด้ พักอยู่นี่บ่เฮามื้อนี่
จังเลยซอยกันไปหาเฟื่อนมากองไว้เด้อไฟดับบ่ได้เด้
หึลมไหม้อีกล่ะเอ๊ะแปลกเว้ย
รอบสามแล้วเด้นี่
เอออยู่เทิงภูก็เป็นจังซี่ล่ะห่วยหอมอีหยังล่ะลุย
นั่นว่าแล้วเพิ่นสิได้กินเนาะเป่าหอมแม่นบ่พ่อใหญ่ฮีโน่จีอีปูหินพุ่นเด้
มีแต่ตัวใหญ่ๆป๋า
ฮะจีอีปู
แม่น
ห่วยบักลุยหมูหาสู
เอา
จี้กระปูจังได๋ดูนี่สูเห็นลมมาบ่หั่น
อ้าว เป็นหยัง
มันก็มาแตะโดนเลยเด้ล่ะ
อุ้ยดึกที่แม่ดึกที่แม่
เออ
ห่วยดึกจังได ซัวข่อยกับบักเป่าสิจับได้หนีบมือว่าสั่น
นั่นแหล้ว
ปิ้งสุกแล้วก็สิวีถิ่มวะนี่แหม่
แม่นบ้า คิดได้ยังไง
วีถิ่มสะก่อนห่วย
คันเอาถิ่มก็บ่มีแนวกินแลงแล้วเนาะ
นั่นแหล้ว
จักหน่อยสูสิบ่ได้กินอีหยังจักอย่างเลยอยู่นี่เสื้อกูนี่แหม
เป็นหยังเหรอเหรอ
เดือกถิ่ม
ห่วยคือว่าจังซั่นเนาะบาดนี้เอ้าถิ่มก็ถิ่มตัว
อย่าว่า
อื้อ
อ้าว อีปูข่อย
ห่วยลมคือมาแฮงกว่าเก่าถึง
ตามกูมาตามกูมาเร็ว
ห่วยคือมนเข้าไปใต้เงาไม้เนาะบาดนี้
มีหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ
ตามกูมาเว้ย
เสียงอีหยังวะ
นั่นมันมาแล้วเห็นบ่หั่น
เสียงอีหยังมาล่ะเป่า
จักคือเสียงเด็กน้อยนี่
ไปเถอะแม่เฮา
ไปคือกันตัว
ถามกูสักคนนี้ก่อนที่สิเฮ็ดอีหยังนั่น
ห่วยมึงแหย่มาหยังบักห่านี่แม่ยับไปพุ่น
บ่ได้แหย่มันมีเท่านี้
หือเสียงหยังพ่อใหญ่ฮีโน่
ผีกองกอยพวกห่าสู
ฮะ
ผีกองกอย
ผีกองกอย มันมาหยังล่ะหึมาหาบักเป่าบ่
เออมาหาข่อยบ้า
กะจี้กระปูสูนั่นดิ
เอ้า
มันมักคือหยังนี่
มักมันคือบ่จี้กินเองซั่น
แม่นไสมันอยู่ไสเดี๋ยวนี้เบิ่งข่อยเบิ่งก่อนน่ะ
โอ้ยกูสิถีบไปนี่ซะบ่ จะแม่นฮ้องแฮง
อย่าปากอย่าปากเห็นหยังก็ห้ามถ่วงแหม
ห้ามท้วง
เออนั่นล่ะมาแล้วมาแล้ว นี่นี่นี่เสียงหัวหน้ามันหัวหน้ามันหนึ่งสอง
มันคือตัวน้อยแท้วะ
เป็นหมู่เลยบาด
มันกินหยังนั่น
จี้กระปูมึงนั่นแหล้ว
เฮ้อ ปิ้งกระปูข่อย ปาดยำควบควบอยู่ ห่ามึงเอ้ยซัวกูสิงมได้หนีบมือกูว่ามันสิขาด
แม่น ปิ้งกระปูข่อย
สิแตกของกูเสย
กินปานของเจ้าของ น้ำห้วยน้ำตรงสูก็บ่ไปหาเอา
หึลมมาอีกแล้วลมมาอีกแล้วแสดงว่ามันสิไปละหั่นนี่อย่าปากได้อย่าปาก เงียบเงียบ
ฮึไปไสล่ะ
ไปละเด้
ลมมาคือเหม็นจังซี่พ่อใหญ่ฮีโน่
กินมันเป็นเน่าๆเนาะแม่งอันนี้
กูตด
นั่นแล้ว
นั่นแล้ว ว้า เจ้าทด
เออ
เอ้ยขมคอเอ้ยทดก็บ่บอกพ่อใหญ่ห่านี่
โอ้ยนะจากหัวเด้
เอามันคือไปไวมาไวเถอะวะ
ผีกองก้อยเนี่ยมันไปน้ำล่มมันมาน้ำล่มตัวขันมึงเห็นลักษณะนี้เนี่ยแสดงว่ามันละจำไว้บาดนี้ก่อนขึ้นภูกูผัดลืมบอกสูเนาะ
แสดงว่าฮอยตีนน้อยๆที่เราเห็นอยู่ในป่านั่นของมันเด้หั่นเนาะ
สูไปเห็นอยู่ไสล่ะ
ทางไปตัดกอไผ่นั่นแหล้ว
จากหลายอยู่เด้แถวนี้
ก็ตอนที่ไปตัดลำไผ่มาเฮ็ดข้าวหลามหั่นเด้อยู่ป่านั่นล่ะหลายแท้
แม่น
เทื่อแรกนึกว่ามันตีนเด็กน้อยแล้วโซกันกับไอ้ลุยอยู่
เนาะ
แต่ว่ามันหักมีข้างเดียวเด้ล่ะตีนมัน
มันมาเมื่อกี้นี่ก็บ่ได้สังเกตติผีกองกอยนี่มันมีขาเดียวเด้
โอ้สมพอมันเต้นจุดจุดจุดมาเนาะ
นั่นละตัวมันก็บ่ได้สูงเด้ซ้ำเล็กน้อยนี่
โอ้
ว่าแต่อย่าไปกวนมัน
เอาจังไดต่อละบาดนี่
อันดับแรกก็คือว่าเฮาสามคนนี่ต้องออกจากหากไม้ให้มันได้ซะก่อน
เอา
แม่นเด้ล่ะเนาะ
ออกจังไหนล่ะ
เอาสูหมดมันแต่ทางไหนสูก็ออกไปทางนั้นตัว
ออกไปจังไดเนาะบาดนี่ เออแม่นปองใดเหรอฮือเฮาเข้ามาฮือ
เอาโอ้ยพวกข้านี่แหมสูมาแต่ทางไหนสั่นตีนตามออกไปนี่ซะบ่เหรอ สิตายบอกเขาหาทางออกบ่ได้
ตาเจ้าคือบ่หมุนออกข้างหน้าโลดซั่น
แม่นอยู่
เอาสูสิให้กูหมุนออกไปจังได ป้องน้อยๆนึงอ่ะกูบ่มันจิหลีดแหม
ข้าซั่นออกไปก่อนเจ้าไอ้ลุย
ออกก่อนจังไดบาดนี่มึงน่ะตัวออกก่อนมึงเข้ามาทีหลังกูแหมเฮ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งกูสิออกนี่หลีกดู เออ เอาอีหยังมาแต่งเอวกูวะ
โอ้โอ้โอ้ขาข่อยตัวโทษหลายๆอ้าย
เฮ้ยออกได้แล้วบาดนี้โอ้ยกูมนเขาบ่อยู่ได้จังไดวะสิมาก็มาเด้อ
เออใครแน่ออกป้องนี่บ่อ้าย
เออ
โอ้ยจะแม่นหลายคักหักไม่ก็ได้ เอ้ย อ้า อ้าย
เออจังสั่นแหมสิตายมันก็ออกยากแท้ อ่าสัว
ไม่หยัง
ไม่หยังพ่อใหญ่ฮีโน่
ดึงแขนกูแน่
แน่
เอา
โอ้ยเนาะมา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  อึบอึบ
เออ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 ไม่ขอหลังไม่ขอหลัง ค่อยๆค่อยๆ เออ จูไฟเขาอีกนะลุย
พื้นมันก็บ่อึดแล้ว ข่อยหอบมาก็บอกเป่ากองบักไงนึงจากนี้ไปหาแจ้งก็บ่เบิด อันสิกินอีกอยู่บ่จี้กระปู
เว้ย ตกลงมันสิกลับมาอีกบ่นี่พ่อใหญ่ฮีโน่
จักแล้วล่ะ อันนี้กูก็บ่แน่ใจคือกัน ยังเหลืออีหยังกินนั่นล่ะสูยังจักอันจักอย่างอยู่บ่
กะบั้งข้าวหลามนี่แหล้วป๋า
เออก็ยังดีที่มันยังเหลือไว้ให้เฮาอยู่ คันแม้มันกินบ้างขอล้ามเป็นนั่นคือสิบ่ได้สิแตกอีหยังล่ะเนาะเฮาเนาะ
เออพ่อใหญ่ฮีโน่ ผีกองกอยนี่คันมันมักกินกะปู เป็นหยังมันคือบ่ไปหากินนำห้วยนำฮ่องเหรอ
มันก็ไปหากินคือกันนั่นล่ะแต่ว่ามันกินบ่หลายตัวมันน้อย
โอ้ ข้อยหัวก็เห็นเต็มตาครั้งแรกเลยเดะนี่
เนาะ
อยู่บ้านก็มีแต่ข่าวลือ บางมื้อผู้นั้นก็เว้า บางมื้อผู้นี้ก็เว้า
แม่น
มากินปลาน้ำรอบแหน่น้ำไส้แหน่ กินปลาติดเบ็ดแหน่ ยังแต่หัวขอหล่อโอ้ บัดได้แท้มันลงไปแต่ภูพีเนาะ
เออ นี่ล่ะค่ายมัน
เอาคือว่าจั่งซั้น
อยู่น้ำป่าดงดิบอยู่น้ำซ้ำใหญ่ๆนี่แม่นเบิดแล้วนะหมู่นี่ช่วงหน้าฝนฝนตกไหมน้ำขึ้นป่าไข่กำลังออกนี่มันก็ลงไปหากินอยู่ทงหน้าบ้านเฮาพุ่นแล้วสูบ่เคยสังเกตติเวลาสูไปใส่เบ็ดใส่ก้างน่ะ ถือกปลาก็เหลือแต่หัวคอรอแคแลน่ะฝีมือเพิ่นล่ะหั่น
โอ้ ข้อยคือสวดระบาดนี่ ที่แรกก็เข้าใจว่าอีปูกินบ่วะ คือเหลือแต่หัวขอหลอซั่นดอก
แม่น
อืมบ่ได้สังเกตห้อยเขียวมันจักเทื่อเนาะ
เออแต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังดอก คนน่ะไปย่านมันซื่อๆมันก็ไปหาอยากหากินตามประสามัน คันเฮาบ่เฮ็ดอิหยังให้มันมันก็บ่ยุ่งเกี่ยวหยังกับเฮาต่างฝ่ายต่างหากินไปก็แล้วดอก
อุ้ยเนาะข้อยว่าอยู่ดอนซาดผีไตห่าบ้านเฮานี่ว่าคักล่ะเดะ มาพ้ออยู่นี่ก็จั่งแม่นโพดคักซะ
เออจำไว้บาดนี้
โอ้
ยามเข้าป่าเข้าดงเข้าภูเข้าผาอย่าพากันจี้กระปูของมักมันล่ะหั่น
โอ้
อย่าร้องรำทำเพลงอย่าเสียงดังโวยวายอย่าไปสบประมาทเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
เออ
มันสิเป็นการรบกวนแล้วก็ไปลบหลู่สิ่งที่บ่มีตนมีโตกับสิ่งที่มองบ่เห็นจำไว้บาดนี้
โอ้
แต่ว่าอยู่ตาดโป่งนี่ก็บ่มีหยังดอกว่าว่าแต่คันเข้าไปในป่าเลิกๆหั่นให้เข้าไปพร้อมกัน มีผู้ใดมาเอิ้นก็อย่าขานอย่าตอบ บางสิ่งบางอย่างนั่นมันซ่อมเบิ่งเฮาไปตลอดอยู่เดะ
บ่
อย่าเผลอ ฟังดีๆเวลานายพรานบอกหั่นเมื่อกี้นี่จามกระปูบอกให้ดึกเทียมดึกเทียมก็ยังเสยอยู่ดีตัวมันบ่มาบีกินข้ามือมึงนั่น
เอา
ว่าไปเจ้าก็ได้
ไว้อีหลีนั่นแหล้ว
ตกลงคืนนี้เฮาสินอนไสพ่อใหญ่ฮีโน่
แม่น
ก็นอนอยู่นี่แหล้วมันสิเป็นหยังแต่งบอนไผแต่งบอนมันล่ะกะนอนตัว หรือสูสิมนเข้าไปนอนอยู่ในหากไม้หม่องเก่าพุ่นติเอาอยู่บ่ เป็นจังไดเป็นตากินได้อยู่บ่ลุย
ฮ้วย มันสิเป็นหยังก็กินได้อยู่เดะล่ะ แล้วเราสิกินกับหยังบาดนี้
เอาแจ่วปลาแดกอยู่ในยามมันเด้เอาออกมาแม่เป่าใบตองห่ออยู่หั่นหลายอยู่เด้ล่ะ กินข้าวหลามจ้ำแจ่วบ่มันก็ได้การเด้
เนาะ
<laughs> หรือสูสิกี้กับปูอีกบ่
เอ้ยบ่แล้ว
คันอยากก็บ่ว่ากันคือว่ามันหลายแท้สั่น <laughs> เอากินแล้วก็แต่งบ่นอนข้างกองไฟนี่ล่ะเฮามื้อนี้แล้วก็กูสิอยู่ยามจากช่วงนี้ไปฮอดไก่ขันกกเด้อบักลุยยามสองมึง
ครับ
ไปฮอดไก่ขันกลางแล้วก็ให้ปลุกบักเปาบักเปาก็ถ้าฟังไก่ขันอวยบาดนี่ คันฮอดตอนนั้นนั่นฟ้าวลุกพร้อมกันเพราะว่าเฮาสิเข้าไปจอบไก่ป่าตอนฟ้าสางนี่
โอ้เอาจั่งซั้นบ่
เอาเอาเขามากินบาดนี่เอาปลาแดกออกมาเป่าอยู่ในยามนั่น
เอามาเปล่าเอามายุกเขาล่ะ
แต่ว่าจำไว้เด้อคืนนี่เขาเว้นเขาย่ำห้ามหลับเด้
ครับ
มีผู้ใดเอิ้นอย่าขานรับมีผู้ใดเว้าอย่าย่างออกไปหาอย่าย่างออกไปซองเบิงให้นั่งอยู่นี่ กองไฟอย่าให้ดับจูฟืนเขากันหิวเขาก็ไปง้มกับปูเมื่อกี้
เว้ย
<laughs>
ไผสิกล้าออกไปเนาะ
ให้พี่น้องเจ้าสิแห่มากินน้ำอีกกันแล้ว
จักแล้วคือว่าหอมดีแท้สัน
มามามากินมากินบังขลามก็กระปอกแล้วล่ะนี่ ไม่แน่ได้ช่วงล่างเด้อทั้งเทิงก็คิดว่ากินได้อยู่ดอก
จับบังดูเป่ากับเจ้าปลาแดกบอกนั่น
<laughs> เว้ยแซ่บคือเก่าเว้ย ไปจั่งใดเป่ามึงเคยกินบ่แบบนี้ทั้งกินทั้งตื่น
คันได้กินแล้วบ่ปากบ่ติ่งเนาะมึง บ้าหอมดีได้หรอกูว่า ห้านาเผาข้าวหลามเอาปลาแดกบองใส่น้ำเด้อ กินแล้วก็ฟ้าวนอนบาดนี่ เฮ้ยจะนอนหลับอยู่บ่ล่ะ